ก็โอเคก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม คงจะไม่พูดผิดเนาะ เป็นเกมเปสแล้วแล้วกันนะทุกคนเนาะ ก็เรามาเจอทีมตึงสุ่ม ลงแรงนะครับ เจอทีมตึงขนาด ค่าทีม 3,187 นำทัพด้วยลุงดุม แล้วก็ ป๋าซอน แล้วก็โมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับกองกลางเป็นแมสซี่ แล้วก็ ซาคาเรียหรือเปล่า แล้วก็เป็นอีเนสตานะครับ
Oh my god.
แต่ลุงลุมเรา
はいはい、コロコロ。
กับคันโตนาและป๋าซอนไหวครับไหว
こちらの出演をお楽しみいただきます。
มาเริ่มเคลียร์กันเลยทุกคน
サポーターの熱気をダイレクトに感じるこのスタジアム。
ไม่รู้ว่า เขาจะตึงไหมมาไปที่ซอนซอนให้เฮอร์เนส
どんなゲームが繰り広げられるのか注目しましょう。
เล็กคันโตนาคันโตนาเห็นเมสซี่โอ้โหไม่ผ่านทุกคน
このゲームの解説はおなじみ、元日本代表ミッドフィルダー北澤豪さんです。
ต้องดึงมากับหลังยังติดบีไว้ บีไว้ให้เมสซี่ไม่อุ้ยส่งขึ้นหลังไม่ได้เลย
どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。
มาทุกคนอายังติดอยู่
さあ前半見ていきましょう。
ได้ส่งขึ้นไปลุงลุมโอ้โหลุงลุม double touch ด้วยเมาดินี่ดักได้ทุกคนไปแล้วลุงลุมส่งขึ้นมาให้กับ
やはりこの前半の立ち上がりですよね。はい。ここで自分たちの流れに乗っていけると、1試合通してゲームプランも立てやすいですからね。
ลุงลุมดักได้อยู่ ลุง ลุมแทงยังไม่ผ่านทุกคนเฮอร์เนส
落ち着いていきたいところですよね。
จะเป็นฝ่ายบุกโมเมซาร่า double touch ไปหนึ่งทีติดบาเลซี่อ้าวลุงลุมจะได้ไหมลูกนี้ลุงลุมนิดนึงโอ้โหไม่ได้ทุกคนโดนกองหลังเบียดก่อน
まずは立ち上がりです。裏を狙っていきます。今日の注目はやはりこの人になるでしょうか。
มา ก็เข้าทางเป็นของเขาบุกแล้วกันแมสซี่ครับได้บอล
アルフォンソ・デイビスです。
ซอน
はい、彼のスピード、勢いのある突破。
ส่งให้ลุงลุ มลอง double touch ลองยิงลูกนี้โอ้โห
シュート、よく止めた。
ไม่เข้าทุกคนนิดเดียว
キーパー、これよく止めましたね。
เกือบจะได้ประตูแรกแล้วนะครับแต่ไม่เข้านะครับทุกคน
あわやというシーンでしたが、キーパーが立ちはだかります。
แมสซี่เป็นไง
このファーストハーフ、
ลองดึงนักเตะมาก่อน
最初のコーナーキックはタイ。
ก็โยนเข้าไปทุกคนจะเข้าหรือไม่เข้าลองดูโอ้โห แข็งมากทุกคนกองหลังเขาสุดยอด มาเขาเล่นบอลเร็วนะโยนขึ้นมา แล้วก็ติดบีไว้มงสวยเฮอร์เนสจ่ายสวยลุงลุม
このゴールキックをカットします。カントナからルンメニゲ、
ไปแล้วครับคันโตน่าโอ้โหไม่ได้ทุกคนกองหลังแข็งเกิน
スルーパス。大きなクリアでここはしのぎます。
มาลดินี่สวยแมสซี่
インターセプトを狙う。
โอ้โหยังติดอยู่ทุกคน ลุมมิเก้ไปแล้วส่งให้ซอนไม่ผ่านทุกคนบีไว้ดักได้เฮอร์เนส
サラ。ヘーネス。
เห็นลุงลุมไม่ผ่าน
ファンダイク、
โอ้โห
流れを止めます。
นิดเดียวทุกคน จ่ายไม่ผ่านด้วยเมื่อกี้เนี่ยมาที่
ルンメニゲからメッシ。メッシからサラ。
ซอนดึงบอลลูกนี้โอ้ยซาร่า <laughs> เฮอร์เนสได้บอลใหม่
さあ、つながるか。
ส่งให้ลุงลุมยังดักได้อยู่กองหลังทุกคน
ルーベン・ディアス、このボールをカットします。
21นาทีแล้วมาเออร์วิน
まだ両チームともにスコアレスという展開です。
ไปแล้วครับทุกคนลุงลุมส่งให้เออร์วินเห็นลุงลุมวิ่งลูกนี้
スペースを狙う。ルンメニゲ。
ลุงลุมจะหักเข้าขวาหรือเปล่าโอ้โหแล้วก็จะ
おお、これいいですよ。抜けてくる。
double touch ด้วยแต่ไม่ผ่านทุกคน โยนมา บาเลซี่ยังดักบอลอยู่
したいですよ、ここは。
ไปซาร่าดึงบอลไป
サラ、右サイド上がっていきます。
เอา แล้วเลี้ยงหลอกเลย ทำไมถึงทำอย่างนั้นซาร่า เออเนสครับได้บอลเอาดึงแล้วยังไงต่อแล้วเอา
対応します。
แล้วฟาวด้วยทุกคน
これはファウルの判定。
อะไรวะเล่นบอลกับตัวเองแล้วตัวเองฟาวเฮ้ย อย่าบอกนะว่าออกเกม เอ้า ผมชนะเฉย แล้วทำไมเขาต้องออกด้วยทุกคนไม่เข้าใจ
Oh my god!
เล่นอยู่ดีๆเขาน่าจะกลัวผมแน่นอนคิดว่านะ <laughs> เขาน่าจะกลัวเขาน่าจะกลัว เดี๋ยวเราสุ่มที่ใหม่ดีกว่า เดี๋ยว ถ้าเจอแบบตึงๆอีกก็จะดีนะก็จะเล่นเข้ามือหน่อยมาสุ่มเลย เจอใครวะมาลองดูก่อน น่าจะเจอเป็นทีมอะไรเนี่ยเลสตา FC เฮ้ยเจอทีมดาวแต่ไม่รู้ว่าทีมอะไรนะ นี่นำทัพด้วย ใครเนี่ย โอบรักหรือเปล่าทุกคนโอบรักเขาเฮ้ยนำทัพด้วยเป็นคาร์ลอสแล้วก็อาร์โน แล้วก็เปลี่ยนเสื้อก่อนทุกคนเดี๋ยวมันงงนะครับ มา
こちらの一戦をお楽しみいただきます。
เริ่มเคลียร์กันเลยทุกคน 0-0 นะสกอร์ ซอนว่าไง
スタンドにはたくさんのサポーターが詰めかけています。
เปิดครับซอน ลุงลุ่มซอน
この素晴らしい雰囲気の中で行われる今日のゲームです。
เฮอร์เนสจ่ายโอ้โหแล้วจ่ายผิดด้วยไงคันตัวหน้า ไม่ทันด้วยเฮอร์เนสดักบอล
このゲームの解説はおなじみ元日本代表ミッドフィルダー北澤豪さんです。
ไม่ได้ทุกคน ยังติดอยู่อิเนสตา
どうぞよろしくお願いいたします。
จ่ายไปติดเออร์วิน แทงให้โรเบโตปาโจเฮอร์เนสดึงไปคนเดียวเฮอร์เนสดึงมาหักเข้าขวาลองยิงไกลลูกนี้เรียบร้อยทุกคนเป็นประตูแรกครับสุดสวยครับทุกคน4นาที
まずファーストハーフ見ていきます。サポーターの思いを乗せた先制ゴール。
เฮอร์เนสครับ นำทัพด้วย มาเคลียร์ครับ
素早いカウンターからのフィニッシュ、狙い通りといったところでしょうか。
ครึ่ง แรกนี่ก็ ยิงไปแล้วครับ อาจยังดักได้อยู่
そうですね。良い守備から良い攻撃という言葉を表現したようなゴールでしたよね。
เออร์วิน สวย ไปแล้วเห็นลุงลุมวิ่งลูกนี้ลุงลุมว่าไงผ่านไหมลุงลุมโอ้โห
奪ってからの攻撃もスムーズでしたし、カウンターの狙いが選手に浸透してますよね。
กองหลังตัวใหญ่มาก มาเข้ากลางด้วย ไม่ผ่านทุกคนยังดักได้อยู่เฮอร์เนสสวยแล้วก็เห็นลุงลุมวิ่งลูกนี้
さあ、欲しかった先制点を決めました。
ลุงลุมลองเบสเบิร์ด
大きな一点になりましたよね。
โอ้โหยิงไม่ทันทุกคน
はい。
昇格に向けて大きな意味を持つゴールになりましたよね。
แล้วก็เป็นจังหวะด้วยแบบจะเบรกด้วยเมื่อกี้
マルディーニ、ここはカットします。
แต่ก็หาเข้ายิงไม่ทันเมาดินี่ครับดักบอลได้
ベッケンバウアー、このボールをカットします。スペースに出す。
เอาลุงลุมไม่ผ่านทุกคน มาแล้วก็จ่ายให้กับซอนหรือเปล่า เอาแทงไม่ผ่านติดบาริซี่
スペースにいいボール出たんですけどもね。
ต้องให้เออร์วิน ยังโอ้โหยังติดอยู่ทุกคน ติดอิเนสตาจ่ายมาให้กับ
前半16分を回りました。
ซอนเอ้ยไม่ใช่ดิ
狙えるか
มาแล้วก็ยิงด้วยยังไม่ผ่านทุกคน เปิดมาคันตัวหน้า
と、これはつながりません。
ยังดักได้อยู่แล้วก็แทงมา
イニエスタ、イニエスタからモリエンテス。
แล้วก็ลองโอ้โหจะส่งไกลด้วยนะเมื่อกี้นี่
スペースを使う。
ลุงลุมว่าไงวิ่งทันไหมไม่ทันทุกคนลุงลุม
ベッケンバウアーから大きく縦へ。
เฮอร์เนสต้องดักบอลก่อนจังหวะนี้ เฮอร์เนสว่าไงยังติดอยู่กองหน้าเขา
パスをつなぎます。
ติดแมสซี่สวยไปครับบีวายแล้วก็ส่งให้กับซอน
ベン・ホワイト。
คันโตนาเห็นแมสซี่
裏を狙う。はい、カウンターを仕掛けます。
มาให้ลุงลุมคันโตนาจ่ายมาซอนลูกนี้จะได้ไหมไม่ทันด้วยทุกคนนิดเดียวเออร์วินยังดักได้อยู่เออร์วิน
インターセプトを狙う。アレクサンダー・アーノルド。
ไม่ทันอ้าวยังดักได้อยู่ทุกคนลุงลุมส่งให้กับคันโตนา
スルーパスを出す。と読んでいた。
ไม่ผ่านทุกคน
いやー、少し形になりかけたんですけどね。
โยนมาเมาดินี่
ここからですね。
ยังดักได้อยู่นะ
うん、空いてますからね、縦行きたいところですよね。
วิ่งดักบอลไปก่อน มา
モリエンテスへ
เมสซี่ไล่สวยไปแล้วโรเบโตโจจ่ายมาซอน
長いボールを送ります。ソン・フンミンからカントナ。
อันโตนาเฮอร์เนสอันโตนา
狙ってきますよ。
ลุงลุ่มไม่ผ่านทุกคน ยังติดอยู่
イニエスタ。
บาเลซี่
イニエスタから右サイド。
วินว่าไง
アレクサンダー・アーノルド、
วินยังดักบอลอยู่สวยดักได้ครับ
アーウィン、奪いに行きます。
มาโรเบโตโจส่งให้กับลุงลุ่มจะได้ไหมลูกนี้ลุงลุ่มยังไม่ได้นะทุกคนเนาะ
ペースを狙う。ベッケンバウアー、流れを止めます。
กองหลังนี่ถือว่าเร็วแล้วก็แข็งใช้ได้เลย
グアルディオラ。ロベルト・カルロスへ。
ไปแล้วครับโยนมา
ボールのバックのパス。
ボージャン。
ฝั่งนี้จะเปิดไหมทุกคน
中への折り返し。
สวยมากครับทุกคน
ここは抑えました。
ประตูรับได้แล้วก็จับโยนไปลุงลุ่มมาคันโตนา
さあ、ソン・フンミン。
ซอนส่งให้คันโตนานิดเดียว
グアルディオラ、このボールを落とします。
ถ้าผ่านเมื่อกี้น่าจะหลุดเลยนะครับทุกคน
ボージャン。
มา บีไว้ ดึงคลองไปแล้วครับ จ่ายแรงเกินนะเมื่อกี้นี่ ไปโรเบโตโจ โยนบีไว้เบโรเบโตโจส่งให้กับเมสซี่
ベン・ホワイト。メッシへ。
ส่งขึ้นหลังเมาดินี่ ลองโยนขึ้นไปลุงลุมมงมาติดคันโตนาโยนขึ้นไปเฮอร์เนสแล้วก็มงมาหาลุงลุมลองยิงลูกนี้
スルーパス。カントナヘーネス。
ติดเสา เมสซี่ดึงโอ้จะได้ไหมติดซ้อนหรือเปล่า เข้าไม่ทันนะทุกคนแล้วก็จบ
レフェリー、ファーストハーフ終了のホイッスル。
ครึ่งแรกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
2 分間のブレーキに入ります。
ก็ นำอยู่นะครับ1 ลูกมาดูครึ่งหลังกัน
前半から得点が動いています。
แต่ผมคิดว่าน่าจะเปลี่ยน
北澤さん、ここまでについて何かございますか？
สตอยคอปลงดีกว่า
レッドスターFC としては、
คันโตนามันช้า มาครึ่งหลังเริ่มนะครับทุกคนสกอร์ยังนำอยู่ที่ 1-0 มาครับเขาเป็นคนเคลียร์ครับเริ่มขึ้นมา
タイ対レッドスターFC。タイが1 点を先制して折り返します。
ไปแล้วเฮอร์เนสเห็นลุงลุมส่งให้กับซอน
セカンドハーフ、
คันโตนาซอนดึงแล้วก็ลองปั่นดูลูกนี้โอ้โหชนคานทุกคนลุงลุมดึงมา
ゲームはスタート。
แล้วก็ล้ำหน้าทุกคน
これはオフサイド。タイがメンバーチェンジを行っているようです。
ไปที่ล้ำหน้าสตอยคอปทุกคนว่าไง
はい、ハーフタイムの交代回数を使うことで、後半のカードの振り方も選択肢が出ますからね。
โยนขึ้นไป เมาในนี่มงได้อยู่ สวยบีไว้
ポジションの変更も注目したいですよね。
ว่าไงบีไว้ดึงถอยไปซอนบีไว้สวยแล้วก็ติดมาจังหวะนี้ซอน
細かくパスをつないで攻め込んでいきます。ストイチコフからソン・フンミン。
ไปแล้วซอนส่งให้เฮอร์เนสเห็นกับลุงลุมหักเข้ามาช้ามากทุกคนแล้วก็ลองปั่นดูลูกนี้เรียบร้อย
ペースを狙った。
ไม่อยากจะเชื่อกระตุกขนาดนี้ยิงเข้าได้ไง
見事なコントロールシュート。
ไป
これは鮮やかな一発が決まりました。
ดักมาสวย
いや、これは巻いていくシュートのイメージができてましたよね。
บีไว้ ดักได้ไหม บีไว้ ไม่ทันทุกคน
ここにきっちり決める技術もさすがですよね。
ไปแล้ว มาโยนเข้ามากลางลูกนี้จะดึงยิกดึงแยกแน่ทีเดอร์วินทุกคน
さあ、タイ得点を重ね2 対0 という展開。
เอาซอน เฮ้ยคันโตนาส่งให้ซอนได้ไหม
タイとしては大きな1点になりましたよね。
ไม่ทันทุกคน
はい。
2-0になったことでゲームの主導権を握りやすくなったことは間違いないですし、
แต่เขาโยนกลับด้วยไงประเด็นมามอนินี่สวย
手応えも感じてると思いますけどね。
โรเบโตบัจโจ ซอน สตอยคอป
グアルディオラ、このボールに触ります。
สตอยโอ้โหไม่ทันไม่ทันแมสซี่
バレー、
มาสวยโรเบโตโจดักได้เอาแล้วทั้งนั้น
カットに行きます。
<laughs> แมสซี่
裏を狙っていきます。
ดึงไปบีไว้ บีไว้ดึงหรือเปล่าดึงดึงดึงบีไว้ดึงกลับมาเห็นแมสซี่แมสซี่ส่งให้สตอยคอปสตอยคอปส่งให้เฮอร์เนสเฮอร์เนสลองยิงลูกไม่ทัน
仕掛けるタイミングを測る。どうだ、決まる。
ดักได้ก่อนไปแล้วอีเนต้าจ่ายไปกับ
北澤さん、ここまでご覧になっていかがですか。
タイとしてはここまでうまくいってますよね。
ไม่ผ่านทุกคนมารินี่ดักได้สวยเฮอร์เนสลุงลุมยังไม่ผ่าน
ただ一つの失点をきっかけに自分たちで試合を難しくしてしまうっていうこともよくありますからね。
กอก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ 1-0ไปแล้วติดบาริซี่เฮอร์เนสเห็น
主導権を握っていきたいでしょうね。
ลุงลุม ลุงลุมว่าไงไม่ทัน
スーパスを出す。
เฮอร์เนส
アレクサンダー・アーノルド。
เฮอร์เนสดักได้ไหมไม่ได้ทุกคนขาสั้นเกิน
タイは選手交代のカードがまだ手元にある状況です。
กลับมาที่ฝั่งตรงข้ามครับเริ่มเกียร์ขึ้นมาต่อกลางเห็นแล้วแทงเข้าไปกลางลูกนี้ยังติดเมาดีนี่อยู่
さあ、つながるか。裏を狙う。このボールはつながりません。
ก็ยังติดกองหลังเขานะครับทุกคนหนามาก เอาแล้วคารอสทำอะไรติดบีไว้
裏へ届くか。
ส่งให้กับซอนซอนไปแล้วจังหวะนี้ลากยาวไป
ソン・フンミン。奪います。
ไม่ทันด้วยทุกคน เอาแล้วสตอยคอปนิดนึง
ロベルト・カルロス。
ไปทีมเขาเริ่มเขี่ยเข้ามากลางแล้วก็เริ่มล็อกเริ่มเลี้ยงแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ ต่อบอลไม่ได้ไงโดนทีมกดดัน มา โรเบโตโจติดเฮอร์เนสสวยเฮอร์เนสได้อยู่โรเบโตมา
このボール奪いに行きます。ロベルト・バッジョ、裏へのスルーパス。
ซอ นกับโคสตอยคอป มาอุ้ยลุงลุมนิดนึงทำไมไม่เข้าลุงลุม
アレクサンダー・アーノルド。
มาครับเออร์วิน
これはなかなかこじ開けられない。
สวย บาริซี่ดักได้ส่งให้กับลุงลุม
スペースを使う。さあ、カウンターのチャンスになります。
ลุงลุมดึงไปกระชากไปตอนนี้ดึงไปใช้ความเร็วครับ
一旦間合いを取る。
แล้วก็ดึงมาไม่ผ่านทุกคน
スペースに出す。
ไปแล้ว
今のは抜かれていたらと思うと怖い状況でしたよね。
ยังติดบาริซี่หรือเปล่าบาริซี่ตามครับ ตามติดตัวจังหวะนี้เอาแล้วเปิดมา
ディフェンス落ち着いて対応しました。
มาดินี่โอ้โหแล้วยิงเลยจังหวะนี้
際どいボール。
เอ้ย ยิงเลยเหรอ
キーパーが立ちはだかります。
ไม่กลัวเหรอทุกคน
時 間の使い方も
Oh my god.
เป็นลูกเปิดมุมนะครับ
大事になってきますよね。
จะโยนหรือเปล่าลองโยนมาแล้วก็มงสวยสกัดได้ทุกคน
危ないシーンでしたが、クリアの対応。
ลุงลุมครับลุงลุมเป็นคนดักบอลดึงมาส่งให้กับโรเบโตโจเห็นซอน
ロベルト・バッジョ。
ซอนดึงไปโรเบโตโจจะทันไหมจะทันไหมไม่ทันทุกคนโดนกองหลังเคลียร์ไปก่อน
柔らかいボール。ロベルト・カルロス、ここはカットします。
และเป็นช่วง ทดนาทีด้วยนะครับตอนนี้ซอนโอ้โหลุงลุม
スルーパスを狙うアレクサンダー・アーノルド、カットに行きます。
ลุงลุมเอาโอ้โหดักนิดเดียวอ้าวแล้วก็
ここで笛です。
จบเวลาเป็นที่เรียบร้อยทุกคนสกอร์อยู่ที่ 2-0 นะครับ
1対0。きっちりと勝利を収め、昇格決定です。
โคตรตึงตึงเอาเรื่องทุกคนทีมนี้บอกเลย
素晴らしい意地になりました。さて北澤さん、ゲームを振り返ってのコメントお願いいたします。
แล้วก็ชนะนะครับขึ้นแรงนะครับดิวิชั่น 3ครับตอนนี้
タイとしては見事な試合運びでしたよね。
โอ้โห
昇格がかかった状況でメンタル的にも難しかったと思うんですけどね。
มันมากทุกคนใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ที่สำคัญนะครับ
チームとしての強さを見せましたよね。
กดแชร์ให้พี่ด้วย
そうですね。
พี่จะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆลงนะครับใครชอบก็
ありがとうございます。
อย่าลืมนะครับที่สำคัญ คอมเมนต์มาเดี๋ยวพี่จะไปเล่นกับใครยังไงก็ได้ล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่ไปดูตามนั้นทุกคนไป let's go.